สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะครับพี่น้อง กับผ้าเดินทางพี่น้องครับมื้อนี้มาหาปู่40 ครับ นำไล่ซื้อครับ FC แฟนคลับทางช่องนะครับเนาะที่เพิ่นมาฝากเปิดดวงนำปู่เนาะพี่น้อง ครับงวดที่แล้วเพิ่นเปิดงวดนี้เพิ่นก็ฝากมาเปิดอีกเนาะพี่น้องนะครับผมก็มีหลายท่านเนาะครับมื้อนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าพี่น้องว่าจะบ่ได้ออกเดินทาง ก็ไคแน่เนาะครับเนาะฝนก็เริ่มซาแล้ว นะครับตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องครับตกยาวมายันเช้า นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นเงียบๆเพิ่นลงไฮ่ลงนากันหมดบ่พี่น้องนะครับเนาะ <laughs> มาท่านได้พ้อไผ <laughs> เพิ่น ไปเฝ้าปลาว่าซั่นปู่ว่า <laughs> กับเอาเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ จากจะนำรายชื่อไปปู่เปิดดวงให้เนาะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ รายชื่อเนาะพี่น้อง ครับรายชื่อ FC แฟนคลับทั้งช่องครับสองแผ่นกระดาษนะครับเนาะเพิ่นฝากมาเปิดดวงนำปู่ ท่านผู้ชม ครับ โอ้นะครับเนาะจะได้นำรายชื่อเปิดดวงให้เด้อนะครับเนาะครับผู้เพิ่นเปิดแล้วเพิ่นก็มาเปิดอีกนี่ครับพี่น้องนะครับเนาะบริษัทนี่ครับ ตามปู่ไปท่านผู้ชม <laughs> ว่าเป็นหยังครับปู่ กราบนมัสการครับปู่
เป็นจังได๋ ถืกเลขบ่
<laughs> หมานอยู่ปู่ เนาะปู่ บนนี่ก็เด่นตรงกับปู่เด้ ปู่ย้ำเลย เด่น 5
เด่น
นี่ครับท่านผู้ชม เด่น 5 ละมามื้อนั้นปู่ว่าบอกไอ้ เพิ่นมาจากทางไสก็ปู่ สารคามบ่ ที่ปู่ให้ต่องวดที่เขียนให้เพิ่นไป 50 50 51 93 บ่ปู่
แม่น
ท่านผู้ชม นะครับ
ล่างบ่เข้าดอก มันเด่น 6
ล่าง
เด่น 6 เอาเด่น 60
60 นะปู่เนาะ โอ้
เด่นขึ้นบน
ครับ มาบนพี่น้อง ปู่วงให้ 51 กับ 60 ถ้ามาจับใส่กันเลขสี่ตัว ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง <laughs> กันหลุดอยู่เนาะปู่เนาะ
หลุด
หลุดอยู่พี่น้องงวดที่แล้ว หลุดเด้อท่านผู้ชม ปู่ว่าหลุดนะครับ
ที่แล้วเฮา ให้ 5 ตัวเดียว
ให้ 5 นี่พี่น้อง
ตัวเดียว
บนนี่เห็นบ่ครับ ปู่วงให้ 5 ครับ ถ้าวิ่งปู่ว่าวิ่ง 5 พี่น้อง จับคู่หลุดพี่น้อง ปู่เน้นให้แค่สองคู่เท่านั้น โอ้ น่าเสียดายนะปู่เนาะ
นี่อันงวดก่อน
ครับ ท่านผู้ชม
งวดก่อน
50 51 53 อันนี้ที่
50 5 51
93
93
ครับปู่ โอ้ แต่ว่าปู่
ให้ก็เจ้าตัวนี้แหละเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ให้ก็เจ้าไป
ปู่เว้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ
หลอดตัวกลับ
ออกตัวกลับนะปูเนาะออก05
อันนี้ หมดก่อนเขาเด่น
ครับ
0 5 9มาหนึ่งตัวเนาะอันบ่ออกน้ำกันอีกแล้ว
ครับ ครับปู แมนปู
อันนี้ 2 7 1อันบ่
ครับ
ออกน้ำกัน
ออกน้ำกัน
มักออกน้ำกัน
ครับ
วันนี้มันจะได้726มาตัว
726พี่น้องสามตัวมาหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม726
วันเขามาวิเคราะห์ดีๆมุนอุยปุย อันนี้ของงวด7งวดที่ผ่านมาพุ่นมันจะเด่นที่7กับ6 มา
ครับปู
เด่น7กับ6เขามาฟัน7อันว่าเขาเลยวิ่ง 7งวดที่ผ่านมานี่0กับ
ครับ ครับผม ครับ
5เขามาฟัน
ครับ
5ออกน้ำกันคือเรา
ครับ
มาในงวดนี้ มันคือเด่น2บุปผาเนี่ย
สองบ่ปู
เด่น2ฟัน0เพิ่นว่า
ฟันศูนย์
นี่ละ
ครับ
มันจะ ถือมันนอนนี่
เด่นสองฟันศูนย์
มันส้นกัน มันส้นกัน
ครับปู
อันนี้มันสีเด่น0มันบ่ตัวนี้เด่น2นี่ใน3คูณ3อัน
ครับ
จะเป็นจังซี่
ครับปู
มันจะเดินตัวของมันบ่ เด่น0แต่ว่าเราวิ่ง 2นี่มันเลยเป็นวิ่ง 2แม่น
ครับ เป็นวิ่งสอง ตาเด่นศูนย์บ่ปู
เด่น0
ท่านผู้ชมนี่ครับ
เลยวงกลมไปเลย
20เลย
แม่น
ครับ
20เลย
มักศูนย์อยู่ที่ปูจะบ่มาศูนย์หาหาศูนย์หมดตัวปู
เป็นไปได้
ตัวเก่า
แต่ว่ากันเฮาวิ่งคือจังตัวนี้
ครับ
คือจังคู่งวดนี่เห็นบ่
ครับปู
นี่05เห็นบ่
ครับผม
งวดนี้มันจะได้0กับ2เห็นบ่ตัวนี้
ครับ
มันมาส้นตัวนี้เด้มันเลยบ่มีหา คือจังงวดก่อนมันมี0กับ5เห็นบ่
ครับ
ตัวนี้ก็มี0กับ5ตัวนี้ก็มี5กับ0เห็นบ่
ครับผม
มันเลยมันเด่นที่05ตัวนี้มันเด่นที่3ตัวนี่1 6 7อันบ่อันนี้1 6 7อันนี้ 1 6 7อันนี้1
ครับ
6 7นี่มันมาเด่นทีละ
ครับผม
ตัวนี้มันได้3ตัวหลัก10ดิ
ครับ
นี่หลัก10มันอันนี้0กับ5หลัก 10แต่ว่าเขามาวิ่ง 5แมน
ครับ สรุปห้านะปู ครับ
งวดนี้มันจะ มันบ่จะเข้ากันตัวนี้มี0กับ2กันบ่ตัวนี้เป็นมีแต่2มันเลยมาเด่นที่ 2ออกน้ำกันก็ได้ 2 2 2
ครับ เด่นที่สอง ครับผม สองสองที่ปู
<laughs> หรือจังใดวะวันนี้ คันมาเทียบ3ตัวนี่เพิ่นมา0
ครับผม
มา0มันเลยมาเด่นที่
เด่นที่ศูนย์
0อันนี้เด่นที่2อันนี้เด่นที่0
ครับผม
เฮาสรุปที่0แต่ว่าเฮามัน ว่างที่2
ครับปูนี่ครับวิ่งสองพี่น้องศูนย์กระเด็นได้พี่น้องเด้อ
วิ่ง2ลอง0 ประมาณ
วิ่งสองรองศูนย์ปูจับใส่
แต่ว่าเฮาเน้นตัวเดียว
วงกลมให้เลย 20เลย เอา216 61กับ71มันได้ใส่ปู อยู่ในนั้นบ่ครับ
แม่น นี่มันก็จะในสูตรจังสิแม่
ครับผม
นี่งวดที่44
ครับ
มันจะเดินสิ
อืม
อันนี้งวดที่44มันพัฒนารุดเด้ใน37ตัวนี่สุดไงมัน
ครับ ครับปู
มันจะเดินเป็นงวดที่44ป่ะ
ครับ
ตัวนี้
เด่นศูนย์ เด่น วิ่งสองรองศูนย์ท่านผู้ชม
นั่นละ
71นะปูจะไป70 72บ่ปู
เพราะแล้วมันเน้นที่ศูนย์มันเน้นที่ศูนย์เมื่อกันสิมีตา
ครับ 20
20
ครับผม
20ตัวนี้มันก็มีอยู่แต่ว่าเขาบ่เอา
ครับ
นี่30 40มันเด่นที่ศูนย์
ในชุดนี้ก็มี61
ตัวหนึ่งมันเด่นที่สองเด้เขาก็มาฟันที่20เน้นที่ 20ในสี่คู่เสีย
ครับ อืม ครับ
มันจะบรรลุ
มี61 71ในสูตรของปูพี่น้องในชุด
มันจะเป็น
ครับท่านผู้ชม
อันนี้งวดที่43งวดที่ผ่านมาจะเป็นสิ
ครับ
เห็นไหม นี่
ในชุดที่ปูเด่นมี50
50 05 51 15 เขามาเด่นแต่มันเด่นหาเขาก็เลยว่า50
ครับ ครับ ครับ
51คัน เขาเอาตามสูตรตัวนั้นมันจะมี เด่นศูนย์
ครับ
เด่นห้าเด่นเก้ามันบ่หลักสิบมัน
ครับ ครับปู
อันนะเขาแล้วมาสรุปอยู่ที่ศูนย์กับห้า
ครับผม
ศูนย์กับห้าเขาก็เลยมาฟันตัวนี้ล่ะ มัน ที่เขาวงกลมเน้นนี่มันจะลงมาสิ
ครับ
มันมีตัวกลับความรู้สึกขึ้นหลาย
เพราะว่าเมื่อนั้นปูก็บอกอยู่พี่น้องนะครับเนาะ 50 51 93
แม่น ชุดนี้ฟันดี
ครับปูว่าฝันดีฝันว่าได้ของเต็มปูว่า
แม่น
นี่ครับผมแต่ว่าปูผันตัดออกมาให้ซ้ำนี่เนาะปูเนาะ
แม่นตัดสำนัน <laughs> ตัดสำนันเขาเด่นหาไปเลยนะ
<laughs> กับงวดอันนี้ปูเลยให้เอา
แต่ว่าสองมันก็ถือตัดอยู่เด้
นี่ ครับ
นี่มันเป็น อันนั้นมันเขาแล้วมัน มักที่51แม่นบ่
ครับปู
มันฝันเห็นเด็กหน่อย เขาเลยบ่ฟัน กับคนตาย
ครับผม
ก็เป็นเด็กน้อยกับคนตายที่มีซ้ำนี้
นี่สำนี 5051
คันหาบ่มาคันเก้ามาจะมา93นี่เขาก็เริ่มมาสรุปจังซี่
ครับปู
อันนี้เขาสรุปเขาเลยว่าวงกลมที่51เห็นบ่
ครับ
หมดก่อนหั่นล่ะ มันจะมีอยู่3คู่แต่ว่าเขาเลยมาฟัน มันบ่เป็น51ก็เป็น52เด็กน้อยเป็น1เป็น2สิแหม
ครับ
เขาตีแบบนั้น
ค่ะ
นั่นที่มาของวงกลมมัน
ครับแต่ว่าในชุดที่ปูขัดไว้มีหาศูนย์อยู่พี่น้องนะครับเนาะนี่ครับ
วันนี้ยังบ่ฝันบ่ค่ะปู่
แม่น งวดนี้บ่ทันได้ว่าฝัน
อันนี้ว่าฝันนะปูเนาะ
มันเลยเป็น4ตัวนี่นะ
นะปู
<coughs> ก็มาได้มันจิ เนี่ยเขาเอาตัวหลักสิบมันน่ะนะ
ครับ
2 6 7มาตัวเนี่ย
ครับปู
นะ
267มาตัว
แม่น
หลักสิบคือ267ด้วยพี่น้องปูกระจับหลัก 2 หลัก6หลัก7หลัก10
2 6 7 มาใน0กับ1นี่มันจะมาเห็นบ่
ครับ
งวดที่47นี่มันก็มา0กับ1เห็นบ่
ครับผม
มันเด่น0กับ1นี่งวดที่49กับ 0กับ1จังซี่แหม
ครับ ครับปู
แต่ว่าเดินยาวได้สูตรมัน มันเฮาก็เริ่มมาสรุปงวดที่46จังซี่แหม
ครับปู
นี่มันก็มี1จังซี่นะเฮาก็เลย
เอา
61
อันนี้คือมี70อย่างปูอยู่นี่
61หั่นล่ะมันสิมาจังซี่ได้ล่ะ2002สิแหม
20ถึง10ปู
27 27 72คันบ่มีในนี่เด้
2772 ครับปู
มันสิออกจังซี่ นี่มันจะเป็นจังซี่
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะครับปูย่ำปูเน้นให้คักแล้วครับวิ่ง2 ครับ
มี 4คู่
เด่น2ปูว่าถ้าร่องคือฟันศูนย์
<laughs> มันเด่
<laughs> มันเด่น
นออกมาเลย
แต่ว่า2เด่นก็ศูนย์พี่น้อง20 21 61 71พี่น้องก็เห็นแล้วนะครับอยู่ในสูตรปูพี่น้อง ครับเด่น2รอง0ชุดบนอย่างเดียววงกลมที่20คู่เดียว21 61 71เด้อพี่น้องเด้อเน้นตรงๆของปูครับแต่ว่ากันกลับไปนำท่านผู้ชม
21 71 61เป็นตัวรองมันดับ
ครับ21 61 71 ปูว่าเป็นตัวร่อง
แต่ว่าเด่นการเฮาฟันตัวเดียวคือ20จังซี่
20ครับปู
2กัน2มามันจะมาที่หลัก10
ครับผม
ถ้า0มาจะมาที่หลักหน่วยจังซี่นะ
ครับปู ผมมักผมมันมักกินนี่ที่ปู7270อยู่ท่านผู้ชมอันนี้เบาเถาว่าเบาเถามักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูเน้นให้ตามนี่20ก็มักอยู่ท่านผู้ชม ครับกราบขอบคุณขอบคุณปูพี่น้องนะครับเนาะวันนี้ก็น้ำลายซื้อไม่ปูเปิดดวงให้พี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ